นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีกีตาร์มาแนะนำกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกีตาร์ขนาด 36 นิ้วนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อ MEGA นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นสีไม้นะครับ ผมนะสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ ผม เลยนะครับ ก็จะเป็นงานแบบว่าเคลือบเงาทั้งตัวนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ดูงานตรงขอบซาโวนะครับ ผมนะก็จะมีเล่นแบบพวกลายตรงนี้ด้วยนะครับ ผมตัวนี้ก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ผมนะขนาด 36 นิ้วนะครับ ผมนะผู้หญิงหรือ เด็กตัวเล็กๆนะครับ ผมก็สามารถซื้อไปเล่นกันได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับ ดูงานหัวนะครับของยี่ห้อ MEGA ลูกบิดก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ผมนะสวยงามนะครับ นี่เลยนะครับ ผมนะงานคร่าวๆนะครับ ก็ตัวนี้สามารถปรับคอได้นะครับ ผมนี่เลยนะครับมีจุดยึดสายสะพายให้ 2 จุดมีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ผม นี่เลยนะครับ ก็เจ้ากีตาร์โปร่ง 36 นิ้ว MEGA นะครับ ผมนะตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ ผมก็ถ้าไหนสนใจนะผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือจะมาลองสินค้าที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ